ข้ออ้างตลกตลก ซึ่งไร้เหตุผลสิ้นดี ของพวกที่คิดจะขายชาติขายแผ่นดินขายคอนโดให้ต่างชาติอย่างไม่ยั้งคิดเนี่ยนะครับ มีหลายข้อ อย่างเช่นนะครับ เขาบอกว่าถ้าให้ต่างชาติซื้อคอนโดซื้อที่ดินในเมืองไทยแล้ว ต่างชาติขนไปไม่ได้ ยังไงก็จะอยู่เมืองไทย ข้อนี้นะครับ ผมอยากจะบอกว่า พวกต่างชาติเนี่ยที่มาซื้อในเมืองไทยของเราเนี่ยครับเขาไม่คิดจะขนไปไหนหรอกครับ เขาคิดจะมาตั้งอาณานิคมต่างหากแล้วครับ อย่าไปคิดว่าเขาจะขนกลับไปที่เมืองนอก มันไม่ใช่สินค้าครับ อันนี้เป็นข้ออ้างที่ไร้เหตุผลสิ้นดีจริง ๆ บางคนนะครับก็อ้างอีกนะครับบอกว่าถ้าต่างชาติมาซื้อบ้านซื้อคอนโดเมืองไทยเราเนี่ยนะครับ มันอยู่ไปถึงเจเนอเรชันที่2หรือคนรุ่นที่2ก็จะถูกกลืนเป็นคนไทย เหมือนอย่างคนจีนในสมัยก่อน เดี๋ยวนี้มีความรู้สึกเป็นไทยแล้ว อันนี้ก็ไร้เหตุผลสิ้นดีเลยครับ สมัยก่อนเมื่อ100 ปีที่แล้ว ที่อาม่าผมย้ายมาเมืองไทยเนี่ยนะครับ มาพึ่งพระบรมโพธิสมภารมาอาศัยอยู่เมืองไทยเพราะยากจนข้นแค้นครับ แต่จีนยุคใหม่ที่มาเนี่ยนะครับ เขามาเพื่อที่จะมาช่วงชิง หรือมาเพื่อที่จะมาทำหากิน รัฐบาลเขาก็ออกเงินให้สารพัด ดังนั้นอย่าคิดว่าเขาจะมาให้เรากลืนนะครับ เราคนไทยจะถูกกลืนต่างหากนะครับ บางคนยังอ้างอีกนะครับ ว่าถ้าต่างชาติมาอยู่เมืองไทยกันเยอะๆ คนไทยจะได้มีงานทำจริงหรือครับ ผมว่า แม้แต่คนไทยเราจะเป็นคนใช้เนี่ยครับยังได้ยากนะครับ เขาอาจจะเอาคนใช้พม่า หรือเขาขนคนงานเขาเองมาอยู่เมืองไทยครับ เช่นในกรณีนักลงทุนจีนที่มาทำธุรกิจในเมืองไทยก็ขนคนกันมาเลยนะครับ คนไทยเราอาจจะไม่ได้ทำงาน หรือแม้แต่ที่เจาะรถไฟความเร็วสูง ที่โคราชซึ่งถล่มลงมาเมื่อไม่นานมานี้เนี่ยครับ ก็เป็นคนงานพม่า คนงานจีน ส่วนคนไทยเขาให้จ้างเป็นยามอยู่ข้างนอกเท่านั้นเองครับ ยังมีอีกข้ออ้างอันหนึ่งนะครับ บอกว่าถ้าเราขายบ้านให้ต่างชาติ เช่นราคาสัก40 ล้านเนี่ยเท่ากับรับนักท่องเที่ยวมาถึง800 คน ถ้าคนหนึ่งใช้เงิน 50,000 บาท ดังนั้นขายบ้านดีกว่า อันนี้ก็ไม่จริงเหมือนกันครับ ไร้เหตุผลสิ้นดี เพราะว่า นักท่องเที่ยวมาใช้เงิน 50,000 บาทต่อคน 800 คนเนี่ยครับ เงินกระจายไปทั่วประเทศครับ แต่ว่า ซื้อบ้านหลังละ40 ล้าน คนขายได้เงินใส่กระเป๋าคนเดียวเลยครับ บางคนอาจจะโต้แย้งนะครับ บอกว่าเอ้าบ้านหลังหนึ่งเนี่ยครับก็มีค่าอิฐหินปูนทรายนะครับค่าแรงด้วยไม่ใช่หรือ จริงๆแล้วเนี่ยบ้านหลังหนึ่งเนี่ยครับ โดยทั่วไปเนี่ยเป็นค่าที่ดินสัก2ส่วน เป็นค่า ตัวบ้านสัก1ส่วน ค่าตัวบ้าน1ส่วนเนี่ยครับเป็นค่าแรงแค่ 30% นะครับแล้วก็เป็นค่า วัสดุอีก 70% ในวัสดุเองก็ยังมีค่าแรงอยู่นิดหน่อย ดังนั้นเนี่ยนะครับ ค่าแรงนั้นเป็นแค่ส่วนน้อยมาก หรือค่าวัสดุเนี่ยครับหลักๆก็คือค่าที่ดินนั่นเอง ดังนั้นต่างชาติมาซื้อบ้านสักหลังหนึ่ง40 ล้านนี่เข้ากระเป๋าคนขายเห็นๆเลยครับ ประชาชนทั่วไปแทบไม่ได้เลยด้วยนะครับ แถมเขามาตั้งเป็นอาณานิคมอยู่กินเมืองไทยกลายเป็น รัฐหนึ่งของประเทศมหาอำนาจ อย่างนี้ ไทยจะสิ้นชาติไหมครับ อย่าไปเชื่อคำอ้างส่งเดชที่พวกคิดขายชาติขายแผ่นดินพยายามที่จะอ้างนะครับ วันหน้า อาจจะไม่รู้จะร้องเพลงชาติไทยให้ใครฟังนะครับ